สวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่า test นะครับ อย่าเรียกว่ารีวิวเลยครับ เรียกว่า test แล้วกัน เจ้าตัว Shimano ครับ Shimano Curado ครับ ตัว ดี ซี ครับ ถือว่า ราคาก็ น่าสนใจดีนะครับ คือเจ็ดพันมีทอนนะครับ เจ็ดพันมีทอนนะผม เขาบอกว่าตัวนี้ครับ ตีสวนลมได้นะผมไม่ฟู่นะฮะ มันจริงหรือเปล่า ผมจะมา test นะครับ อ่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะฮะ นี่นะครับเปิดอย่างนี้ครับตัว ดี ซี อ่าดูภายในนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ ใส่เข้าไปแล้วก็ ปิดด้วยนะฮะ แก๊กหนึ่งทีนะครับผม อ่า ปรับไว้ที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะหวดให้ดูนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องใช้นิ้วไม่ต้องใช้นิ้วลานะฮะ จะแตะเฉพาะตอนมันตกนะฮะ ลื่นลื่นพอสมควรนะฮะ ลื่นมาก ถ้าใครซื้อมานะครับผมแนะนำให้ไปใส่ลูกปืนเพิ่มนะครับ ตรงน็อตเพราะว่ามีลูกปืนข้างเดียวฮะ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูระยะ อ่า เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะ เบรกเฉพาะตอนตกนะฮะ เวลาตีนะฮะเสียงวีดไม่ดังมากครับ ไม่ดังมากนะฮะ ไม่รำคาญนะพูดง่ายๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ